เอาละครับ วันนี้เราจะมา ดูไอ้โง่ที่ใช้ดัก กุ้งก้ามแดง นะครับ วันนี้ ดักไว้ตั้งแต่เมื่อคืน แล้วก็ตอนเช้าเราจะมาดูกันว่ากุ้งเข้าทั้งหมดกี่ตัวนะครับ เดี๋ยวจะลองดู เริ่มตั้งแต่หัวนี้ก่อนนะครับ เอาครับตอนนี้เห็นแล้วนะครับหนึ่งตัวมีปูด้วย เข้ามาหนึ่งตัว เดี๋ยวจะค่อยๆเก็บ เข้าไปเรื่อยๆ ค่อยไล่เข้าไป ปูเยอะนะครับเพราะบ่อนี้ เป็นบ่อไซส์ลงบ่ออ้อกุ้งเข้าค่อนข้างหลายตัวนะครับ เข้ามาแล้ว โอ้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัว เข้ามาแล้วครับไล่ไปเรื่อยๆโอ้โหตรงหัวนั้นมีครับ ถือว่าใช้ได้ โอเคครับมีกุ้งเข้าวันนี้ ถือว่าประสบผลสำเร็จอยู่ครับไซส์อยู่ที่ห้าถึงหกนิ้ว นะครับวันนี้ เอาได้เอาได้ โอเค โอเค